สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับตามกันต่อ เนาะเมื่อวานเจอฮานอยตองสองไปข้างล่างสองหนึ่งข้างบนสองสองตองสอง บันเทิงมากนะครับเด่นวันนี้นะครับเจ็ดหกครับมากับศูนย์ห้าแปดเก้า เจ็ดมาเจ็ดหกครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเมื่อวานนี้สองมารัวเลยเนาะ จับแน่ครับสองเอาไว้ร้อยหกมาหกศูนย์ครับหกห้านะครับหกแปดหกเก้าหลักร้อยสองครับ สองเจ็ดหกครับสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดห้าสองเจ็ดแปด สองเจ็ดเก้า สองหกศูนย์นะครับสองหกห้าสองหกแปดสองหกเก้าเลขก็จะวนนะเนาะ วนต่อวันกับวนของเมื่อวานนะครับฮานอยเป็นปกติที่มันจะออกซ้ำๆเดิมๆเนาะไม่ว่าจะ ในในรอบของวันเนาะตัวเดิมออกแล้วออกอีกนะครับเพิ่งออกตะกี้ออกอีกแล้วรอบต่อไปนะไม่ก็ไปจับของเมื่อวานมา มันจะเป็นอย่างนี้นะครับหวยฮานอยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เน้นไปที่เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกเก้าแต่คงไม่ออกตองสองอีกเนาะ ออกอีกก็บ้าแล้วนะครับสามตัวชุดเน้นครับสองเจ็ดหก สองเจ็ดเก้า สองหกเก้าขอให้โชคดีครับ